สวยมากสวยจริงๆดูดิ
พื้นฐานเราต้องได้ด้วยไหม
ใช่
พี่ฟ้าไม่ไหวแล้วพี่ฟ้าหลับแล้ว
พี่ฟ้าหลับแล้วทุกคน
พี่ฟ้าง่วงมากพี่ฟ้าเจ็ตแลกเธอ เอ็นดูลูกสาว ง่วงทุกวัน
พี่แบน
น้องเหนื่อยค่ะน้องง่วงแต่เหนื่อยกันหมด
พี่แบน พี่ปูส่งเพลงอะไรมาให้เราบ้างอ่ะ
แต่พี่ฟ้าก็สู้นะไม่ใช่ว่าแบบว่างอแงไม่งอแงเลยนะคะแต่ว่า
เขาบอกว่า forward มาให้แวน สะบัดด้วยปะ
ก็ยัง jet lag อยู่บ้างแต่ว่าไอชาไม่อ่ะพี่ชา
ร้องได้ ฟ้าสะบัดได้
พี่ชาไม่ jet lag ค่ะชอบช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งไปกี่หมื่น
ฟ้า ฟ้า สะบัด confirm ขอให้เรียบร้อยแล้ว
กี่หมื่นกระเป๋าเข้าไปเท่าไหร่แล้ว
สะบัด ขอ
เกือบหมื่นแล้วนะกระเป๋าอะ
ใช่ใช่กระเป๋า200กว่าเหรียญน่ะ
ฮะ
279
กระเป๋าเกือบหมื่นแล้วนะชาลอตอะ
แต่ถือว่าถูกนะคงจะซื้อที่นี่นะ
ใช่
ถ้าซื้อเมืองไทยแพงกว่านี้มาก
ครึ่งหนึ่งอะ
ครึ่งหนึ่งนะครูเนาะ
ครึ่งหนึ่ง400กว่าเหลือสอง
279
ใช่
ของไอชา
สีน้ำตาลสีน้ำตาลถูกกว่าหน่อย
249
แล้วทุกคนทุกคนทุกคน กดตะกร้าไม่ใช่คือแจ็คแลนด์ล่ะครูก็ง่วง พูดไปคุยครูก็ง่วงอยู่ ใช่
พี่แวนมีไหม
ฟ้าบอกรักน้องชายอยู่แล้ว
มีไหมพี่ปูบอก
ให้ครูเคียงปิด เดี๋ยวนี้ตอบ อยากจบหรือว่าให้ครูเคียงปิดไลฟ์ พูดตอบเร็วๆ1 2 3 4 5ลงไลน์ก็ได้โอเคงั้น bye bye ให้เห็น bye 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 ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ bye bye